ส่องเลขเด็ดน้องเทนนิสพาณิภัคแก้บนหลวงพ่อโสธรลุ้นงวด 1 ตุลา 67 น้องเทนนิสพาณิภัคนักเทควันโดหญิงเหรียญทองโอลิมปิก 2024 ที่เดินทางไปสักการะแก้บนต่อหลวงพ่อโสธรภายในวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา โดยเลขเด็ดน้องเทนนิสมีดังนี้ 1. เดินทางไปแก้บนวันที่ 26 2. ทำพิธีแก้บนเวลา 10:30 น. 3. บริจาคไข่ต้มให้โรงเรียน 21 แห่ง 4. อายุ 27 ปี 5. เป็นนักกีฬาที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกคนที่ 10 6. โอลิมปิกครั้งที่ 33 7. พระที่ได้รับจากเจ้าอาวาสเป็นหลวงพ่อโสธรขนาด 9 นิ้วและขนาด 7 นิ้ว 8. ไข่ไก่ที่บริจาคจำนวน 100,000 ฟอง ซึ่งจอมเตะวัย 27 ปีได้กล่าวถึงความศรัทธาที่มีต่อองค์หลวงพ่อโสธรว่า ตนเองนั้นเคารพนับถือหลวงพ่อโสธรเป็นที่หนึ่งอยู่ในใจอยู่แล้ว โดยจะมากราบไหว้ขอพรอยู่เป็นประจำก่อนที่จะไปทำการแข่งขันทุกครั้ง ถ้าคุณชอบข่าวเกี่ยวกับตัวเลขอย่าลืมติดตามช่อง KhaoManHuay เอาไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเลขดีๆ ขอบคุณที่รับชมครับ